ยอมลงทุนปลอมตัวขนาดนี้แล้วก็ ใครจำกูได้กูไม่ถีบเลยเนี่ย
มันสูงก็ดันลงต่ำไม่รู้เป็นไร
เฮ้ยเบิร์ดใจเย็นๆนะมันดูบุหรี่ให้ใจเย็นเพื่อนฝูงเลยฮะ โอ้ยจะไปคิดอะไรมากเลยฮะขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะเว้ย
เฮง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  โอ้ยเฮียทำไมหนวดมึงขึ้นเร็วอย่างนี้เนี่ยไอ้ใครจังไรมาเล่นแถวนี้วะไอ้ชิบหายเอ้ย
นี่เว้ยของเก่าของพ่อตากูนะเว้ย ราคาหลักล้านอยู่นะมึง
โอ้โห นี่นี่พ่อตามึงใจดีขนาดให้มาเลยเหรอวะ
ให้มากับผีอะไรบ้าเหรอ กูขโมยมาเว้ย ห้าแสนเนาะ
โอ้โห ขอโทษครับพี่ครับขอโทษทีครับพี่ครับ
ไม่เป็นไร
ขอโทษโทษโทษครับโทษโทษโทษ
เฮียเฮียคะมีไฟแช็กป่ะคะ
คุณคนนั้นจะแทงหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวตานี้ผ่านไปก่อนพี่เดี๋ยวไว้ตาหน้าก่อน นะ
ลงใหม่ลงใหม่โอเค เสียอยู่นะ ใจเย็นสิเจ๊อุ้ย เจ้ามือกินเรียบกินเรียบกินเรียบ ไม่ได้หรอกมือกำลังขึ้น
จ่ายมาด้วยนะมือ จ่ายมาจ่ายมา
โอ้โห โอ้ป้าในดวงไม่ค่อยดีนะวันนี้
เลยนะป้าเร็วๆเลย
มีแต้มมีตังมีแต้มมีตัง
โอ้ยตาย มีใครตายบ้าง โอ้โห ป๊อกอีกนะโอ้ยเอาไปเลยไปเลยอ่ะจ่าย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 
มีไฟเปล่าครับ
อ๋อ ไฟ อ่ะ
เฮ้ย ชิบหายไปไหนหมดวะรปภรปภมาทางนี้แล้ว
อะไร
นี่มาจับไอ้นี่แล้วไอ้นี่มันขโมยชิปไป
เฮ้ย พี่เล่นเสียเองมาโทษผมทำไมเล่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
มีอะไร
เฮ้ยลบครับเดี๋ยวก่อน
ใครเนี่ย เฮ้ย ไหน อุ้ยมึงนี่เองไอ้หมูหวาน นี่เก่ามึงยังไม่ใช้ มึงก่อเรื่องอีกแล้วเหรอ
ผมไม่รู้เรื่องครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
นี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
มึงจะมาถามอีก มันเป็นหนี้เท่าไหร่วะ
หนี้เก่าสามแสนบาทครับเฮีย
ตัดแขนมันข้างนึงไปไป
ไปเดี๋ยวก่อนเฮียตัดมือผมแล้วมือผมจะเอามือไหนล้างตูด
ไอ้หมูหวาน มึงมีอะไร
ผมมีของมาแลกอ่ะ
หืม ปล่อยมัน
ผมมีไฟแช็กเรือล้าน มาแลกกับแขนของผม
ไอ้กะล่อนเอ้ยของปลอมเปล่าวะ
อืมแท้ๆเลยเฮียผมผมขาย
เฮียนี่ของผม
ฮะ
มันขโมยของผมไป
โอ้โหโคตรขี้ตู่เลยเมื่อกี้เนี่ยผมแม่งเพิ่งควักมาจากกระเป๋าเนี่ย
ไปหมงไป
อะไรวะเฮ้ย
มึงกูรู้มึงกะล่อนตัดมันเพิ่มอีกมือนึง
เฮ้ย เฮ้ยมึงจะทำกับกูอย่างนั้นนะเฮ้ย